เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือง
รถรถรถลงก่อนลงก่อนลงก่อนรถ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 ลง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 
เฮียเนี่ยลงลงรถลงรถรถรถระเบิดรถรถ
ลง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 พลทหารยิงมันยิงมันกูอยู่อยู่ เฮ้ยขับรถมาจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ดาวหมอบตรงนั้นพ้นเลยเนี่ย
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
พลทหารโอ้ยกูเห็นว่า
กูตายแล้วเนี่ย
สวัสดีครับผมจ่า baykilamer และวันนี้เราได้รับภารกิจจากเบื้องบนภารกิจของเราก็คือ
หน้าครับผมโดนยุงกัดครับหัวหน้า
มึงก็ตบยุงสิทุกคนมายืนตรงนี้ก่อนถ้ามีเรื่องจะพูดหน่อย
ไป
มันเลยแล้วพลทหารเร็ว
โอเค
จับพลทหารช้าถึงนาย ไอ้มืดช้าสุดม็อบ
อะไรบอกวะ
ม็อบ
เอ้าไปพอแล้วไปเข้าแถวกับเพื่อน
จ่าครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมรถก่อนแล้วกัน
เอาละภารกิจในวันนี้ของเราก็คือปกป้องหมู่บ้านจากโจรและมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากค่ายของเรานี่เองพวกนายต้องป้องกันทั้งหมดสามเวฟเข้าใจไหม ฟังกันอยู่หรือเปล่า โอเคกูคุยกับพี่ใหญ่พี่ใหญ่
มา
ฟังอยู่ครับ
มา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 
ไปรถพร้อมแล้วไปเลยไปเลยไปเลยทางนั้นเลยเฮ้ย
คือรถเนี่ย จ่าครับรู้สึกว่าที่นั่นจะไม่พอนะครับจ่า
ชิบ
รู้สึกว่ารถจะนั่งได้สามคนนะครับ
จ่า
เฮ้ยรอจ่าด้วยรอจ่าด้วยรอก่อน เฮ้ย โอเคไป เอาแล้วมึงมึงขึ้นรถไอ้ดาไปอ่ะ
จิ๋มตกรถ
กูขึ้นยังไงเดี๋ยวมึงรอดเนี่ยมึงอย่าเพิ่งครับ
กด F คลิกซ้าย
เออไปตามที่มาร์กเลยพลทหารเว้ยลบจนบินนี่อ่ะ เฮ้ย
ทำไมเปลี่ยนรถมันเขย่าวะมันยิงกับรถได้หรอ
เคนี่กูไม่ต้องจับพวงมาลัยอะไรก็ได้เนี่ย
เฮ้ยอย่าหาทำพลทหาร เอามึงไปกดลงทำไม
พลทหารอย่าประมาท
พลทหาร
ไอ้เหี้ยกูรู้ว่า
เอากูตกแบบไป ว้าย ตกแบบเฮ้ย
ไอ้จิ๋ว
กูอยู่ อยู่กูอยู่ข้างบนพวกมึงสามหมื่นสามล้านเมตรมึงดูมึงดูข้างบนดิเห็นกูป่ะ
คนยิง
มึงดูข้างบน
สี่ล้าน
เมเดเมเด
ว้าย
เมเดเมเด ไอ้เหี้ยมีคนยิงไอ้จิ๋วจะตายแล้วเราก็จะตายเราจะตายกันหมด
ฮิวกดอะไรฮิวกดอะไร
พลทหารรายงานสถานการณ์มา
มีกดตัวแถบแล้วกดพยาบาลอ่ะ
ดาวฉันดาวเฮล
พลทหาร กูกำลังไป รอกูด้วย
กูด้วยกูด้วยนัท
โอ้ยเย่โอ้ย
ว้าย นี่เหยียบมิดเลยนะว้ายกูกำลังขึ้นเขาอยู่ กูเดินแม่งเลย
เฮ้ยนี่ตัวประกันอยู่ยิงตัวประกันพลทหาร
กูยิงตัวกันเลยเนี่ยจุบหายละ
เฮ้ยใครยิงตัวประกันแย่จริงเลยรายงานสถานการณ์มา
ไปแล้วพลทหาร
ตายหนึ่ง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 โจรมันตายหนึ่ง
เรียบร้อยผมตายแล้ว
ไม
พ่ลทหารเราก็เสียไปหนึ่งเหมือนกันกูมาแล้วกูมาแล้วมาแล้วพลทหารทุกคน
เอายามาให้กูหน่อย
ฮึบ กดกดแท็บดีฮะกดแท็บ
อุ้ย
กูใช้
โอ๊ย
ค้าง
หมดแล้ว
เบ่งยากชิบหายอืออือ โจแตกแล้วคนดึงพลทหารสวยพี่สวยแล้วตัวประกันนอนอยู่งี้อ่ะนี่เมื่อกี้ตัวประกันนะโห
เออ
ความไม่รู้ย่อมไม่ความไม่รู้ย่อมไม่ผิดไงจะดินวะ
ช่วยกูทีกูจะตายแล้ว
ไหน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 
อยู่ในบ้านกับโจร
เอ้าไอ้เหี้ยตัวประกันไอ้สัตว์กูยิงตัวประกันไอ้
เดี๋ยว
กูไม่ได้ยิงกูอยู่ในบ้านกับโจรช่วยกูด้วย
กูไปดิกูโอ๊ย
กูตาย
ได้
โอ้โอ้สมมติสมมติสมมติฮิวฮิวเอ้ากูลืมเอายามากูลืมเอายา
ดาวยัง
ดูไงว่าฝั่งเป็นโจรดูไงว่าอีกฝั่งเป็นคนวะ
มัน
จำไว้นะทหารถ้ามันมีปืนก็คือเป็นโจรเข้าใจไหมถ้ามันยิงพวกนายมันก็คือโจรเข้าใจไหมและจ่าขอยืมตังค์ด้วยเข้าใจไหมเฮ้ยเจอแล้ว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 พลทหารกูจะตาย
เล่น single player ขับรถโอ้โหแม่งแงน
เอาแตก
ไอ้เหมืองบางโอ้ยเฮีย
เอาทหารนี่ไงไอ้ดอบไอ้ดอบมาเอาฮิวมาเอาฮิว
โอเคโอเครถจะแดด
โอ้ยฮิวฮิวฮิวฮ่าไอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยโจรขี่รถมาขี่รถมาขี่รถมาหาที่กำบังหาที่กำบังหาที่กำบังมันยิงมามันยิง
มอบ เร็วมอบมอบมอบอ๋ออ๋อ อู้ เดี๋ยวฮิวก่อน โอ้ยมันจอดมายิงกูโอ้ยกูกูมอบอยู่
ต้องให้ไวเลยมันเพราะว่ามันให้เวลาน้อยเกิน
ไอ้เหมืองเอาตัวรอดไอ้เหมืองเอาตัวรอด
อ่า
ยิงมันก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อน
เอายิงแล้วยิงแล้วยิงคนยิงแล้ว ยิงคนปืนมาแล้วยิงคนขับด้วย โอเคมันตายหมดแล้วรถหนึ่งเอ้ยยังนี่หว่า
ตายแล้วตายแล้ว
ถ้าเราต้องไปช่วย
แล้วมึงบอกจะให้ยิงก่อนทำไมวะไอ้เหี้ยกูจะถือมึงเลยเมื่อกี้ก็เลยหยุดยิงแม่งเลย
โอ้ย มืดมืดมืด
<laughs> นึกว่าแบบได้อีกนาน
โอ้ย
ไม่
ฮึบ
ไอเด็กเหี้ยสัตว์
อื้อเหี้ยอะไรไม่รู้ยิงก่อนสวยเอาละดีมากเลยทหารทุกคนได้เวลากลับบ้านเละ
ตาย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดดร่มมามันโดดร่มมาแล้วมันโดดร่มมาทางภูเขาทางภูเขา
ไหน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 มันมาแล้วเหรอ ไหนไหนภูเขาโอ้
นี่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 
ยไปหาที่หลบก่อนไปหาที่หลบก่อนทางไหนวะทางนี้ม็อบ อยู่ตรงภูเขา อืออืออือโอ
โอ้ ย้ จิ้มจิ้มชุบกูจิ้มจิ้ม
กูกำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันมันมาข้างล่างมันมา
กูตาย
พลทหาร
เฮ้ยเฮ้ย
ชูกูด้วย
กำลังไปพลทหารโอ้ยโอ้ยโตยดอโคเจอเลยโอ้ยวิ่งฝ่ามาแล้ววิ่งฝ่ามาแล้ว
กูด้วย กูตาย
สุดละสุดละ
เอาหิวลุกเอาชุบหมอบก่อนหมอบก่อนหมอบหมอบแล้วหิวว้า
เราอยู่ในบ้านเราต้อง
ใครนอนอยู่นั่นแหละ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
มันเยอะไอ้เหี้ยเอาเรือนอน
มันอยู่ ไหนวะกูมองไม่เห็นมันเลย
มันมันมารอบบ้านมันมารอบทิศเลย
ช่วยด้วย
กูนอนเหมือนกัน
พลทหาร
โอ้ กูโดนรอบทิศไม่ไหว
ยอมไม่โล
อ่
ไม่ไหวกูวิ่งไปแล้ว
ยอมไม่
า
กูวิ่งฝ่ากระสุนปืนกูวิ่ง
โล Mission failed. We'll get them next time. เธอหน้าพอดีผมไม่ได้ยังไม่ได้ไปกับขี่เลย
นานแล้วครับ
เฮ้ย
ทำได้ทำได้มึงขึ้นได้ตรงนั้นอะ
เดี๋ยว โอ้ย
กูเห็นมันตีลังกาลงมาแล้วโอเคกูเชื่อละ
กูว่าถ้าถ้าไปทางดีๆอ่ะอันนี้ถือไปนานแล้วเอารถติดอีก เอาพลทหารอะไรเงี้ย โอ้ เปลืองงบประมาณ
ขึ้นมาขึ้นมา
บาร์เมืองฆ่าคนตาย
ที่ไปเรากำลังแทรกซึมเข้าหมู่บ้านอยู่ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
ทางนี้ก็เฮียแล้วครับมันจะยิงแล้วครับท่าน ไอชุดสีดำๆอ่ะพวกดำๆมาทั้งหลายอ่ะขนาดน่ะ
เฮ้ย
เป็นลายพรางอ่ะ
ยิงไปเลยยิงไปเลย
พลทหาร
ยิงไม่โดนเลย
ทีมอีทีมเอได้ต่อแล้ว เฮ้ย
เออแตกหนึ่ง
เฮ้ยจิ๋มยิงมึงยิงตัวประกันนั่นน่ะนั่นตัวประกันนั่นน่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูเห็นมันจะขโมยของไหมเหรอ
โอ้ยยิงตัวประกันอีกแล้วเหรออืมมันอยู่ไหนอีกอ๋อตรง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 ธงชาติ มันยิงหลบได้ด้วย
ลองมองแบบได้ไกลจังวะ
เฮ้ยมันอยู่อยู่ อยู่ทางดำอยู่ทางดำ
อยู่ในอยู่ในโกดังเต็มเลยอยู่ในโกดังเต็มเลย
ไอ้เหี้ยเยอะเยอะเยอะสัตว์เยอะสัตว์สามตัวสามตัว
อยู่ไหนวะ งือ
ไม่ต้องตาย
โจรแล้ว บันทึกชิบหายเอานั้นศพนี่หว่า ฮึบแอบอยู่หลังเสามันไม่เห็น
สวย
พลทหาร
เอาตายแล้วนี่หว่าโอเค
ดาม
มาเรามาอยู่ใกล้ๆกันโอเค
โอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้มามามาเอา airdrop มาเอา airdrop มาเอาฮิวให้เรียบร้อยเดี๋ยวรถมันจะมา
โอเคโอเค มันยังไม่มาเราเราเรา เราหาคนด้านหลังก่อนดิมา
จัดปะ
เราเราเราหาจากหลังดีกว่าเฮ้ยรถมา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 
เฮ้ยเฮ้ยรถมารถมาแอบในโกดัง
หา
หา
ก่อนน็อต
ละเข้า
เข้าบ้านเข้าบ้าน
น็อตมาแอบ
หลังนี้
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เลย
เข้าหลังนี้ก่อนละ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านก่อน
แต่ไม่ต้องห่วงฉันมี
กูกด
ระเบิดควันโอ้ยมันเยอะ
กูกดเลือดเลยกูรีบกดเลือดเลยฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อน ก็ต้องแถบค้างอัดเลือดก่อน
เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหมืองถังระเบิดไปเนี่ยใช่ถังระเบิดไปเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิดกูตายหาไปแล้ว พลทหารยิงมัน กลัวไม่เห็น
โอเครถเรา
อีกคันนึงอีกคันนึงอีกคันนึงตรงนู้นตรงนู้น
โอเค
เออตายแล้วตายแล้ว
เออ โอเครับยารับรับของรับของก่อน
อู้สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเอายาเติมยาวิ่งไปเติมยาก่อน
รับของรับของ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันโดดร่มมามันโดดร่มมาด้านขวาด้านขวาทหาร
ที่ไหน
ด้านด้านหลังด้านหลังเรามันโดดร่มมา
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว airdrop airdrop
อ๋อเห็นแล้วแล้วมันเขานู่นเลย
เฮ้ยด้านด้านหลังเรามาจิ๋มจิ๋มด้านตรงนี้ก็มาเห็นไหมเห็นไหมเม็ดดำๆอ่ะ
เกียร์บึด
เราต้องเข้าบ้าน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 
เข้าบ้านเลยพลทหารกูหาบ้านได้แล้ว
ไอ้จี้ที่ห้องน้ำไอ้สัส อาจิ๋มบ้านไหนดี
บ้านนี้
โอเค
โคตรมืดเลย
ปิดประตูปิดประตู
โคตรมืด
ไอ้เหี้ยประตูพัง
โคตรมืดโคตรมืด
ไอ้เหี้ยประตูพัง
โคตรมืด
ปิดประตูไงวะ
โคตรมืดอือ
ไอ้เหี้ยแตก
อือ กูมองไม่เห็นพลทหาร
โดนหนึ่งนะครับ ยิงโดนหนึ่งนัดครับท่านหัวหน้า
สวย
แต่ว่าระยะมันไกล
สวยพี่สวย
ถ้าถ้าจะตายก็บอกนะ
โอ้ยน็อตน็อตข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยข้างๆน็อตน็อตไหน
แต่แถวบ้านมึงมีนั่นอ่ะ
สวย
เออโดนสักที
โอ้ย
ตรงไหนวะ
ถ้าเราฆ่าได้ อีพีได้ตายอ่ะ
ตาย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 
โอเค
ไปเร็วพลทหาร
ทำดีมากคนทหาร
กูไปเติมยาก่อนวันยังเอ้ยหอโอ้ยฝุ่น
ไปเก็บของไปเก็บของ
เสร็จภารกิจยังเสร็จภารกิจใช่ไหม
ฝุ่นฝุ่น
โอ้ยมันจะแจกฝุ่นแรงหนาเนี่ยขึ้นมาขี่ยิงเกตติ้งแม่งเลย
ระวังนะเดี๋ยวมันอาจจะพามึงไปเที่ยวนะมึงตกที่สูงไม่กี่ก้าวมึงก็ตายนะไอ้เกมเนี้ยกูโดดบันไดแค่ตึกตึกชั้นแรกกูก็เลื่อนรถมิดหลอดเลย
กดใช้แกลิกไงวะ
ต้องไปนั่งนั่งปืนที่มีกันลิ่ง
มันต้อง ต้องไปนั่งหานั่งโซนโซนของมัน
มันพามึงไปไหน
ไม่รู้
เอาพากูไหนเนี่ยกลับมาทำภารกิจก่อนเอาแล้วปล่อยให้กูสองคนรับชะตากรรมเลยนะ
เราตอนนี้เราเป็นจ่ากันทั้งคู่เลยเนี่ย โอ้ยเลยเฮ้ยมันมาแล้วรถมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยรถมารถมา ช่วยด้วยเร็วๆกลับมาพลทหารเนี่ยมันมาแล้ว
แล้ว
เร็วๆฮึบโอ้ยโอ้
ไม่นะ
โอ้ยโอ้ยจะโคกหัวไปที่ต่อยหัวแตกไอ้เหี้ยมันยิงมือ
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
โอ้ โอ้โอ้
ตายแล้วเหรอ
ยังยังยัง
โอเคโอเคโอเคพลทหารหมดระเบิดควันเกมนี้ก็ไม่ช่วยเกี้ยอะไรได้ครับ
ยังรอด โอ้ยกระจกแตกไม่ยิงกูเลยโอ้ยไม่ไหวเว้ย
ไอ้มันมันเห็นแล้วเหรอ
เฮ้ย
เออเนี่ย
ยิงมาเลยยิงมาเลย
ยิงกราดเลยจิ๋ว
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ซ้ายอะ
ยิงเลยโอ้ยิงเลยยิงเลย เออขับพออยู่ เออโอ้ยโอ้ยเขาจะยิงกูอยู่วะ
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
สวยสุดยอดมากพลทหารแหม
เฮ้ยมันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาจิมเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยมันโดดล้มโดดล้มมันโดดล้ม กูคู่กับใครเนี่ย
บ้านเราอยู่ไหนวะจิม
เอากูคู่กับไอ้ดามกูคู่กับไอ้ดามทางนี้อยู่ในสถานการณ์เฝ้าระวัง
ไอ้น็อตไปผิดหลัง
ถ้าใครทุบโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเห็นแล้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 ว
โอ๊ย
โอ้ย ไหนวะ กูคู่กับใครไม่รู้ตอนนี้กูมั่วมากเลย
ต้นไม้ข้างบน
เฮ้ยหลังหลังก็มีจิ๊บจิ๊บวิ่งเข้าบ้านก่อนวิ่งเข้าบ้านก่อนหลังก็มีหลังเข้าหลังเข้าโอ้ย
มึงอยู่ไหนอะ
โอ้เข้าบ้านกูกูเข้าห้องน้ำกูเข้าห้องน้ำอยู่ข้างหน้า
มาน้ำน้ำมา
ถ้าน็อกบอกอะ
มึงข้างหน้าพวกมึงไอ้น็อต
ถ้าน็อกบอกอะ
เออ จ่าคนนี้ไม่น็อกหรอก
น็อกยัง
แตกโอ้ยจะขวางมือทำทำไมเฮ้ย
ขอเวลาของฮิวเรื่องก่อน
เฮ้ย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 ยิงกระสุนหมดกระสุนหมด
ฮิวเลือดไปหนึ่งฮิวเลือดไปหนึ่ง
มีประตูสู้เลยสาม สอง หนึ่ง เอฟ บี เอ้ามันตายแล้ว
มันอยู่หลังบ้านพวกมึง
โอ้ยโอ้ยกูจะเข้าไปกูจะเข้าไปบวกพลทหาร
เอายาก่อน
กูยิงกดกูยิงกดดันกูยิงกดดันมาให้
เออแตก ตรงไหนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอุ้ยตรงนู้นสามคน
แต่ยัง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวช่วยด้วยช่วยด้วยกูลงกูลงกูลงเออยี่ โอ้อยู่ อืม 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 ปั๊มก่อน
เขาชาร์จครับคุณทหารมาซ่าไป
บ้านจะจบจบจบยังจบมาหายยัง
หายแล้วหายแล้วมันบอกให้กลับไปบ้าน
พอ โอเคของจิมอะ
โอ้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพลทหาร
อืมมันก็เห็นว่า return to base
อ่า
โอเคโอเคมากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อู้เสร็จภารกิจหนึ่งสักทีแล้วพลทหาร
เอาละเอาละทุกคนจะได้แบบ
เฮ้ย
กูอยากขับอ่ะกูอยากขับอ่ะ
เอาแล้วรถเราอยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยว มึงต้องไปเบิกรถมาไอ้จีเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลองเบิกรถเอาก็ได้นะ
ก็เนี่ยพอพอไปถึงปุ๊บกูก็เอารถมากลับมารับกูละกันเดี๋ยวกู <chuckles>
เออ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 มา
อ่าโอเคมา
มา คนพลทหาร เฮ้ยเมือง
เฮ้ยเฮ้ย รถรถรถลงก่อนลงก่อนลงก่อนรถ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 ลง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 
เฮียเนี่ยลงลงรถลงรถรถรถระเบิดรถรถ
ลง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 พลทหารยิงวันยิงวันกูอยู่อยู่ เฮ้ยขับรถมาจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ดาวหมอบตรงนั้นพ้นเลยเนี่ย
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
พลทหารโอ้ยกูเห็นว่า
กูตายแล้วเนี่ย
ช้าก่อนจะเพิ่งปิดคลิปสำหรับใครที่รอ วี อาร์ Chat นะครับผมก็เอาเกมนี้ไปดูก่อนเนาะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาทำ วี อาร์ เท่าไหร่นะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำให้เลยนะครับส่วนใครที่อยากเล่นกับผมใน Roblox นะครับแอดชื่อเลยเดี๋ยวไปรับชื่อตามชื่อ channel เลยครับผมถ้าเจอในเกมทักกันได้นะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม บ๊ายบาย